คนล่าสุดเนี่ยที่หนูไปดูค่ะผัวของของผู้หญิงคนนี้ค่ะ
อืม
เขาเขาเป็นเพื่อนของเอแล้วเขาเสียชีวิตก็ไปจีบเมียเขา
ฮะ
วันนั้นนะคะไอ้นาฬิกา Apple Watch เขาค่ะชาร์จอยู่บนบนโซฟาทีนี้ก็สงสัยว่าในเฟซอ่ะมีน้องคนนี้อยู่นามสมมุติกับฟ้าเนี่ยอยู่แล้วทำไมมาอยู่ใน Apple Watch อีกกดเข้าไปดูก็เห็นเลยค่ะแก้ผ้าแก้ผ่อนให้กันนะคะก็เลยช็อกหนูขึ้นรถตู้กลับโทรมาหาหนูบอกว่าฟ้ารู้ไหมพี่อ่ะเป็นภรรยาเอฟนะจดทะเบียนสมรสแล้วไงคะมันเป็นเรื่องส่วนตัวอ่ะหนูก็ฮะ
อุ้ย
พูดมาได้ยังไงวะหลังจากนั้นหนูก็กลับพอสองวันปุ๊บหนูก็เลยพูดกับเขาพอพูดเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาตบเลยวันนั้นน่ะค่ะหนูจะไปเอาของใช้แมวทีนี้เสร็จน่ะก็เดินเดินไปหนูเห็นผู้หญิงเนี่ยนั่งอยู่
อืม หลังจากนั้นคุณปีนรั้วเลยใช่ไหม
ค่ะก็ปีนข้างกำแพงขึ้นไปเลย
เห็นบอกหลังจากนั้นในวันเดียวกันเลยไหมคุณบุกไปในห้องด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะห้อง
แล้วคุณไปเจออะไร
ถุงยาง